สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ติดตาม ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานครับผม มื้อนี้นะครับผมเองนะครับบอลลูกข้าวเหนียวครับก็อยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับคอกควายพ่อเกียร์ครับคอกควายงามราคาถูกครับ ขายดิบขายดีครับผมหลังจากที่ผมมาถ่ายเพิ่นอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมญาติกันเอานะครับรอบนี้นะครับเพิ่นก็มีของดีราคาถูกมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับสำหรับแฟนคลับช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับ รอรับฟังนะครับว่าแต่ละโตนะครับแต่ละโคมนะครับควายเพิ่นมีทั้งแม่ลูกนะครับมีทั้งควายสาวท้องนะครับก่อนอื่นก็คือรับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกโตไปเบิ่งราคาแต่ละตัวว่าสิราคาส่ำใดนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม ครับพี่น้องครับ นี่คือควายงามนะครับที่เพิ่นมาเปิดราคาให้พี่น้อง เอาไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของคอกเพิ่นครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวนะครับผม
ผมเกียร์คนเก่าหรอครับ
คุณพ่ออยู่บ้านไหนครับตอนนี้เฮา
อยู่บ้านมาแซวครับ
บ้านมาแซว
ตำบลหวายอำเภอวาปีปทุม จังหวัดสารคาม
คุณพ่อขอเบอร์โทรไปก่อนนะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจมาอยากมาเบิ่งควายครับผม
ครับเบอร์โทรกับ 062-653-4875 ครับ
หลังจากลงคลิปที่แล้วนี่เป็นไงคุณพ่อกระแสตอบรับคอกควายของพ่อเกียร์นี่ ขายดีบ่
ก็ อบอุ่นอยู่ครับ
ครับ
ครับ
อบอุ่นอยู่เนาะแสดงว่า
ครับ
หลังจากที่เปิดคลิปไปนะครับถ้าว่าเพิ่นขายออกหมดรวดเร็วทันใจแสดงว่าราคาควายคอกเพิ่นนะครับราคา ไปต่อได้นะครับถือว่าบ่แพงนะครับเนาะเพราะว่าถ้าได้ขายเร็วแสดงว่าราคาดีราคาถูกนะ
พี่น้องเพิ่น ครับพี่น้องเพิ่นก็ถือใจอยู่
เอาคุณพ่อมื้อนี้มีจักตัวครับมาเปิดแบ่งพี่น้องครับผม
ก็มีแม่ท้องสองแล้วก็แม่ลูกติดท้องน้ำอีกคู่หนึ่งกับสามกับครอบครัวหนึ่งครับ
มาเบิ่งตัวแรกกันครับผมเอาคุณพ่อบอกให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นยังไงผมตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นกล้วย เพิ่นอัน ขายลูกมันไปแล้วครับแต่ว่าก็ติดท้องมาแล้ว นะครับ
แสดงว่าในท้องนี่ตัวที่สองป่ะครับ
แม่นครับ
ตัวที่สองนะครับตัวนี้เพิ่นท้องในจักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
ได้4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนผสมตัวใดไว้ครับผม
ผสมโค้มโตครับของบ้านเจ้าขวางครับ
มันจะควางนะครับผสมตัวไว้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอาคุณพ่อเดี๋ยวให้ผมเบิ่งรอบๆตัวนะครับตัวนี้ท้องที่สอง
ครับ ขาใหญ่ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
สูง137ได้อยู่ครับ
137นะครับเพิ่นวัดตลับเมตรเด้อครับเด้อหรือวัด
วัดอันข้างนาครับขาหนาครับ
นะครับ นี่ครับเพิ่นว่านี่ครับคือตำแหน่งวัดของควายนะครับ
ครับ
สูง136 37นะครับเดี๋ยวเบิ่งทางท้ายกันครับผม นะครับถ่ายกว้างๆนะครับผม
ครับ ยาวหนาใหญ่ดีอยู่
นะครับหางงามๆนะครับผมเต่านมสีเต่าดีนะครับเด้อโอ้ตัวนี้ เล็บงามอยู่ครับตัวนี้
ครับ
นะครับขาใหญ่ๆนะครับผม
ครับ
อ่างใหญ่ๆเนี่ยคุณบอกเดี๋ยวผมเบิ่งท่านนี้ก่อนนะครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งรอบๆตัวนะครับเพราะว่า บางคนเพิ่นอยู่ไกลนะครับแล้วอยู่ต่างประเทศแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
เห็นชัดๆนะครับ
พี่น้องต่างประเทศก็โทรมาหลายอยู่ครับผลบ่ท่านจักเทีย
<laughs> เอานี่ครับ ท้อง4 เดือนนี่ตัวท้องรับประกันท้องนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับคุณพ่อ
ครับครับ
ราคาเปิดแบงพี่น้องไว้หลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้90ครับ
90เอามือนี่คือราคาต่อรองได้นะครับคุณพ่อเนาะประกันทองประกันตำหนิ
ครับผม ครับ 90 บ่ได้ขาย 90ดอกครับ
เพิ่นว่าราคาห้องซื้อนะครับ
ครับ
ห้องต่อราคาได้หมดมือเพิ่นว่านะครับ เอาคุณพ่อตัวนี้เว้าเรื่องการขนส่งนะครับเป็นจังไดครับผมราคานี่พร้อมส่งบ่นี่ยังไง
ก็คือว่าไก่กระส่งฟรี ไก่กระส่งฟรีคือเก่าครับ
ใกล้ๆส่งฟรีนะครับ <laughs> อันนี้พ่อเกียร์เพิ่นว่าใกล้ไกลส่งฟรีครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานครับตัวนี้ เปิดไว้ที่90,000นะครับควายท้อง4
ครับ
เดือนนะครับ
ครับ
ใหญ่ๆนะครับสูง136 37นะครับ เอาคุณพ่อเบิ้งตัวต่อไปครับ
ตัวนี้ก็โอ้งามครับตัวนี้ขาหลาย
โอ้ตัวนี้งามอยู่ครับตัวนี้
ครับขาหลาย
อัตลักษณ์ชัดเจนอยู่ครับตัวนี้
คือสายพัฒนามาแล้วครับกล้วยงามแล้วครับนี่
นี่ครับ
เบิ้งแล้ว
เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวนะครับเบิ้ง
ครับผม
ตัวนี้งามอยู่ครับตัวนี้เป็นควายสาวปะครับคุณพ่อครับ
ครับ2 ปี 3 เดือนครับ
ผสมไปครับ
ผสมแล้วครับนี่ใบมัน
นะครับเอาคุณพ่อเพิ่นว่า ผสมแล้วคือประกันทองนะครับเด้อนะครับ
ครับ สายแก้วฟ้า
ผสมกับเจ้าสร้างเผือกครับผมพ่อของสร้างเผือกเป็นแก้วฟ้านะครับแม่เป็นสายปานสุรินทร์นะครับจาก
ครับ
ลูกชาวไร่ฟาร์มนะครับอยู่หนองบัวลำพูนะครับ
ครับ
จักเดือนก่อนครับคุณพ่อท้องจักเดือนก่อน
เข้า3แล้วครับ
เข้า3 เดือนแล้วตรวจท้องไปครับ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้วตอนนี้
ตรวจท้องแล้วนะครับเด้อ โอ้งามครับผมเอาคุณพ่อเบิ้ง
ครับ กล้วยสีสูงไปหนาอยู่ครับนี่กล้วยแม่สาว
หน้าผากครับผมเบิ้งหน้าผากเบิ้งเขาวงเขานะครับ
ครับ อัตลักษณ์ชัดเจน
สาวท้องแรกนะครับ เบิ้งคออ่องครับผมตัวนี้
ครับ
ครับปกเผาง่ายๆนะครับ เบิ้งเล็บครับผมเล็บมันก็งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งด้านข้างแล้วรอบตัวนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวภาพเบิ้งข้างท้าย นะครับหางยาวๆนะครับหางงามดี
ความสูงประมาณ440หรอบ่ครับวัดที่โดนแล้วตอนนั้น138 139อยู่
ความสูงประมาณ
ประมาณ 100
เฉียด 140 ครับผม
ครับ
ตัวนี้สูงเฉียด 140
ประกันไว้ 139เอาครับ
กินหญ้าเก่งไหมครับคุณพ่อตัวนี้
กินเก่งครับ
กินหญ้าเก่งนะครับเชื่องดีเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับผม
นมสี่เต่าประกันทองประกันตำหนิครับผม
ครับ
เอาราคาแบ่งพี่น้องเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ก็ราคากับบ่แรงนะครับก็คือแม่สาว เพิ่นก็อายุยังคำหลาย แล้วก็แถมท้องของอันสร้างเผือกพร้อมครับ
ไก่ส่งฟรีว่าตัวเนี้ย
ความสูง แม่นครับ ก็อยู่ที่ 125,000 บาทครับ
125,000ครับกับควายทองนะครับสูงเฉียด140ครับผม
ครับ
นี่ครับเด้อ
อนาคตไกลครับ
พอเพิ่นเนี่ยเจ้าช้างเผือกครับผมเป็นควายเผือกผสม โตนะครับงามครับผมตัวนี้อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม เชื่องดีนะครับ สูง140ประกันท้องตรวจอุลตราซาวด์บอกคุณพ่ออยู่นี่
แมนครับ
อุลตราซาวด์ทุกตัวนะครับประกันท้องนะครับชัดเจนนะครับใกล้ไกลส่งฟรีกับราคา 125,000 บาท ราคานี่มีไว้สำหรับต่อรองครับพี่น้องครับ
ครับผม
พี่น้องกันนะครับต่อรองในไลน์นะครับ เอางามครับผมถือใจตัวนี้แหละครับ
สำหรับมือใหม่อยากเอาไปพัฒนาผมว่า
โอ้ เป็นตาเป็นเหลี่ยมนะครับตัวนี้
ตอนนี้ แม่นครับ
งามอยู่ครับ
ไปได้อีกไกลครับ
เบอร์โทรที่อยู่นะครับผมใส่ไว้ข้างล่างคลิปนะครับตัวนี้นะครับผม ถือใจนี่ฝากนะครับผมก็มักตัวนี้แหละครับ <laughs> ความมักส่วนตัวนะครับเด้อผมมักตัวนี้แหละครับเนี่ยควายสาวนะครับแล้วก็ผสมควายเผือกพร้อมครับผมความสูงเกือบ140นะครับ
ยาวครับ
ท้อง 3-4 เดือนนะครับเพิ่นว่าเอาคุณพ่อได้เบิ่งตัวต่อไปครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งควายแม่ลูกกันครับผมเนี่ย จุงออกมาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับนี่มันเป็นจังไดครับผม ควายแม่ลูกนะครับ
บ่ดื้อบ่หยังครับบ่หวงลูกหวงหยังครับก็คือเฮาสามารถ จับใบได้บ่อันนั้น
เพิ่งออกได้10 มื้อป่ะครับพ่อ
แม่นครับ
ตัวผู้ตัวแม่เหรอครับคุณพ่อครับ
ตัวแม่ครับเป็นลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับเพิ่นเป็นลูกพ่อใดล่ะครับคุณพ่อครับ
ครับ พอก็โค้มโตเพิ่นรับจ้างเสื่องน้ำมันตำบลน้ำอำเภอน้ำหมู่บ้านนี่แหละครับพอดังอยู่
นะครับมันโค้มตัวนะครับพ่อพันธุ์ทางไหนเนี่ยจังหวัดใดครับผมเนี่ย
อุดรครับ
ทางอุดรนะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกตัวเมียนะครับลูกคนนี้ตัวใดครับพ่อเนี่ย
ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกนะครับ
ครับเป็น
ลูกตัวแรก นะครับเพิ่งได้ 10กว่ามื้อนะครับเนาะ
ลูกแรกในท้องเพิ่น
ลูกตัวแม่โอ้ เป็นตาสร้างครับผมเนี่ยพวกนี้ครับเนี่ย
ครับอัตลักษณ์ก็มาเต็มคือกัน
<laughs> แข้งขาเนี่ยงามอยู่ครับเนี่ยงามอยู่ลูกเพิ่นครับเพิ่ง10กว่ามื้อครับผมแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับคุณพ่อครับ
อันนี้140ครับประกันไว้139ครับ
ประกันไว้139ครับผม
ครับผมมาวัดเอาตลับเมตรวัดเอาครับ
นะครับเพิ่งลูกตัวแรกด้วยครับเด้อ
ครับ
นะครับผมมีตำหนิอย่างนะครับคุณพ่อเนาะ
บอครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังนะครับ
บ่ขี้ไล่ครับตัวนี้ต้นโตใหญ่ครับ
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนมนะครับโอ้นะครับ เพิ่นคัดเข้ามาตัวนี้ก็เรียบงามอยู่ครับตัวนี้
ครับสำหรับพัฒนาต่อได้อีกครับนี่ผมเอาเขามาก็คือว่า
ครับผม นี่ครับโอ้วงเขาก็งามอยู่ครับตัวนี้ครับ
ครับโตต่อไปเอาพอดังๆเอาพอหลอด
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมเนี่ยแข้งขาใหญ่ดีครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งแข้งขาง่ายๆนะครับ
ครับ
เบิ่งแข้งขาเต้านมสีเต้านะครับนะ
ครับ
เบิ่งเล็บครับผม ให้เบิ่งชัดๆแล้วครับผมเบิ่งรอบๆตัวนะครับวงเขาก็ งามครับตัวนี้
ครับเบิ่งควายทุกตัวผมสิเน้นกระดูกกระเดี่ยวเน้นขาเน้นนั่นเด้ครับมันตัวหรูตาดีบอกไงซะมันเบิ่ง ดูดีก็
คือสมราคาเลยคุณพ่อเนาะ
ครับแม่น
งามสมราคาเราพี่น้องเอาไปบ่ผิดหวังครับผมขอบพ่อเกียร์เพิ่นเนี่ยเอาคุณพ่อเปิดแบ่งราคาหลายปานใดครับผม
ครับแม่ลูกคู่นี่ สำหรับพัฒนาได้อีกไกลนะครับราคามันกะ บ่ถือว่าหลายผมสิเปิดไว้อยู่140,000ครับ
140,000 บาทนะครับผม
ครับผม
แม่ลูกตัวเมียครับผม
ครับ
อีกบ่โดนแม่ก็ได้ผสมนะครับ
ครับ
นะครับแม่ลูกตัวเมียผมไปอนาคตไกลครับผมนี่แหละครับสายพัฒนาเอาความสูงนะครับ140นี่แหละครับผมเอาไปพัฒนานะครับ
ลูกกะสิ ครับ
เอาไปใส่พอดังๆนะครับกับลูกราคาออกมาเงินแสนให้กันครับผมนี่
ครับ
แม่เพิ่นก็งามครับผมนี่ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนอยู่ครับผมนี่ คออ่องทุ่งน่องขาวนี่ครับผมเรียบกันงามอยู่ครับตัวนี้140,000นะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ
ราคานี่ก็
รับประกันนิสัยรับประกัน
ประกันเชื่องนะครับตัวนี้ประกันเชื่องนะครับ
กินเก่งครับประกันกินยา
กินหญ้าก็เก่งเพิ่นว่า
ครับ
โอ้งามอยู่ครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีอยู่ ครับเบิ่งที่เด็ดครับนี่แหละครับสามแม่ลูกสุดท้ายนะครับผมเนี่ย ซื้อ3ได้4เพิ่นว่านะครับเดี๋ยว ถามมาเบิ่งรายละเอียดกับราคานำกันนะครับว่าคุณพ่อเกียร์เพิ่นจะเปิดไปหลายปานใดนะครับพี่น้องครับ ใครสนใจนะครับกับเบอร์โทรที่อยู่กับอยู่ข้างล่างคลิปนะครับเด้อนะครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลกับมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับผมอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้ผมมาแข้งครอบครัว ต้นครอบครัวสาม
ยกขั้วนี่เพิ่นว่า
มันเป็นครอบครัวมันไปน้ำกันดีนะครับบ่สาดบ่ส้นกัน
เออ
เพราะว่าปล่อยให้
โอ้ ลูกเพิ่นขึ้นหนาขึ้นตันดีแล้วครับเนี่ย
ครับ
<laughs> นี่ครับเบิ่งลูกได้แล้วครับเนี่ย
บ่คำถึงปีได้ครับลูก
หนาตันดีครับผมเนี่ย
สูงที่ซ้ำแม่ล่ะครับ
กระบาลใหญ่ครับเนี่ยโอ้มึงเนี่ย
ครับ สังเกตเบื้องขาครับ
กระบาลใหญ่ดี
ความยาว
เอา อันพอตัวนี้เปิดราคาจะไหนครับผมเนี่ยหรือว่าเอาเปิดแม่ลูกก่อนบ่
ถ้าสิว่าเป็นครอบครัว3 4ในท้องเด้
ซื้อ3ใน4นะครับพี่น้องครับเนี่ย
ซื้อ3ได้4
ซื้อ3ใน4คือ ลูกตัวพีเพิ่นเนี่ยกับตัวผู้นะครับเด้อครับตัวนี้กับตัวผู้คือกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าแต่ละตัวเพิ่นนี่ครับงามครับผมเนี่ย
เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ
แข้งขาใหญ่ๆตันๆนี่ครับเบิ่งนะครับพี่น้องครับเบิ่งกระบาลนี่ เบิ่งกระบาลเบิ่งวงเขานะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา
เบิ่งขา ตัน
ตัวนี้ประมาณจักปีครับคุณพ่อลูกน้อยเพิ่นเนี่ย
บ่คำถึงปีได้ครับ9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับเนาะ
สูงสิซ้ำแม่เหรอ
อันนี้เป็นลูกผสมตัวป่ะครับคุณพ่อ
แม่นครับผสมโตทั้งสองเลยเบิ่งการใจลูกของแม่นี่นะครับผมว่า
งามครับผมหนังเหลี่ยมนะครับเนี่ย
ครับ
หนังเหลี่ยมหนังงามครับผมตัวนี้ค่อยสมบูรณ์ดีครับผม
เบิ่งกับบานตัวนั้น
ตัวนี้กับกระบาลใหญ่นะครับเนี่ย
ครับเป็นบ่
กระบาลใหญ่ทุกตัวเลยครับเนี่ย แม่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
ผมไปวัดเนาะครับเนาะว่า137ครับ
137นะครับ
ครับประกันให้136
ตอนนี้เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ
ให้ลูกปีละตัวครับไล่มากก็ได้ครับมัน ตัวนี้ก็บ่ถึงปี
ตั้งแต่ปีกว่า หรือว่า2 ปี
ครับเข้า 2 ปีแล้วครับตัวนั้นครับ
จะเข้า2 ปีเนาะ ตัวนี้แสดงว่าเป็นตัวที่3ในท้องมาครับ
แมนครับ
ตัวที่3ในท้องนะครับเด้อเชื่องดีครับผมเนี่ยเชื่องดีนะครับ
โอ้ยเบิ่งหลักฐานตัวหนาถ้าเป็นตัวแม่เบิ่งรถครับการใจลูกเพิ่น
บ่ธรรมดานะครับเจ้าบ่ธรรมดา
ครับ ใจลูก140ขึ้นทุกตัวผมว่าตัวนี้
แม่เพิ่นนี่ผสมตัว
แม่นครับ
ในท้องกับผสมตัวนะครับเด้อนะครับรับตัวผสมนี่กับพ่อพันธุ์ดังพ่อพันธุ์ใหญ่อยู่ครับ
ครับ ครับ
ครับแถวบ้านนะครับตัวนี้เอาคุณพ่อเพื่อพี่น้องมาสนใจนี่แบบยกโค้มเนี่ยเอา ยกขั้วเนี่ยเอาซื้อ3ใน4นี่พี่คุณพ่อเปิดไปหลายปานใดครับผมเนี่ยซื้อ3ใน4เนี่ยเอา
ซื้อ3ได้4ผมเปิดไว้200,000ครับ
200,000ครับพี่น้องครับ ซื้อ3ใน4เอาพี่น้องครับตัวนี้
ผมว่าราคานี่ผมว่ามันพอฟังหมดเลย
นะครับ200,000ตัวนี้เด้อตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับผมงามๆนะครับกับบานใหญ่ๆนี่ครับ
ครับ ครับ
น้องลากับตัวผู้คือกันครับผมกับบานใหญ่ๆนะครับขาใหญ่ๆนะครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้เบิดครับ
งามนะครับผมกับแม่ท้องอีก7 เดือนนะครับเปิดไว้ที่ 200,000 บาทนะครับราคาเนี่ยก็ต่อรองได้ให้กันนะครับแม่ท้อง7 เดือนนะครับเด้อตัวนี้ครับผม
ครับ
เอาคุณพ่อเพื่อพี่น้องเพิ่นงบหน่อยงบบ่ถึง 200,000 อ่ะบอกราคาแม่ลูกให้ฟังเนี่ยเอาซื้อ 2ได้3 เนี่ย
เอาซี่ครับ นี่แม่ลูกงามๆนี่ครับนี่
เอาซื้อ2ได้3เนี่ยเอา
ซื้อ2ได้3นี่ ผมจะเปิดอยู่155,000ครับนี่
ว่าหลายปานใดครับผม 155,000ครับผมเนี่ย155,000นะครับซื้อ2ใน3ครับ
ครับ
แม่ท้อง7 เดือนนะครับอีกบ่โดนนะครับจะเป็นควาย3ตัวนะครับอีกบ่โดนเป็นควาย3ตัวนะครับถ้าซื้อ2ใน3นะครับเนี่ย
คือไว้เพื่อต่อรองล่ะครับนี่
ลูกตัวผู้งามๆเนี่ยครับ เอาประกันตอนนี้ทุกตัวนะครับเนาะ
มอง ครับผม
แม่ท้องกับประกันท้องนะครับ
ครับ
งามครับผมเนี่ย ลูกตัวนี้ไหมครับตันดีครับผมเนี่ย
ผมว่าเป็นตัวพ่อพันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
แข้งขาใหญ่ดีครับผมเอามันย้อนแสงนิดนึงนะครับผมยังไม่อยู่ฟังผิดนะครับพี่น้องครับขอโทษหลายๆมันย้อนแสงครับผม อยากให้พี่น้องเห็นความงามของผู้น้อยตัวนี้ครับผมนี่แข้งขาใหญ่ๆนะครับแต่ว่าสายตาผมนี่ผมว่ามันก็งามเติบนะครับตัวนี้ <laughs> บ่ว่าลูกสายได้นะครับผมก็ เบิ่งสายตาผมนะครับผมก็มันงามครับตัวนี้ รับประกันของเฮานี่คือประกันตำนี้ประกันทองทุกตัวเนาะอุลตราซาวด์แล้วนะครับความสูงกับตลับเมตรแหละครับพี่น้องครับ
แมนครับครับ ถ้าบ่เสียใจว่าบ่ท้องบ่หยัง ให้ผมเอื้อนหมอมาตรวจใหม่ก็ได้ครับ
ครับผม
จังเอาไปยังส่งกันจังสินะครับ
คือสำหรับแฟนคลับลูกข้าวเหนียวนะครับเพิ่นบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับเพราะว่าเฮาถ่ายออกช่องนะครับเนาะเพิ่นก็มีประกันตำนี้ประกัน ทุกอย่างนะครับประกันทองนะครับแล้วการรับส่งนะครับคุณพ่อครับไก่ไก่ส่งฟรี
แมนครับ
<laughs>
ลังเทียพุ่นไปฮอด อันบึงกาฬพุ่นครับ
ไก่ไก่ส่งฟรีนะครับข้อของพ่อเกียร์นะครับเอาคุณพ่อขอเบอร์โทรไว้เนี่ยเพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจอยากมาเบิ่งมาชมตัวจริงครับผม
ครับ 062-653-4875 ครับ
ครับอยู่
อันนี้ผม
บ้านมาแซวเนาะ
บ้านมาแซวครับ
ตำบลหวายอำเภอวาปีปทุม
ตำบลหวาย ครับ
จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับไผอยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับหรือว่าผ่านมาทางอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามครับกะแวะมาชมได้นะครับก็อยู่ห่างวาปีกับจักโลคุณพ่อบ่ไกลเด้เนาะ
6 โลครับ
ประมาณ6โลครับผมอำเภอวาปีปทุมครับ6โลนะครับขี่เข้ามาเบิ่งตัวจริงมาแวะมาชมได้ครับผมเพราะว่าเพิ่น หาควายนะครับมาแบ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับในราคากันเองล่ะไปราคาแบ่งปันนะครับสำหรับแฟนคลับช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งช่องลูกข้าวเหนียวและก็ขอกควายของพ่อเกียร์นะครับขอกควายงามของพ่อเกียร์ขอกควายงามราคาถือราคาแบ่งปันสำหรับพี่น้องสำหรับแฟนคลับช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานครับผมมาเบิ่งได้นะครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้
อันนี้ ผม ก็อยากบอกว่า
เอา
ฝากสำหรับ แฟนครับลูกข้าวเหนียวเด้อครับที่ว่าอยู่ ใส่กระทางอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ติดตามลูกข้าวเหนียวผมอยากให้เอาคู่นี่ไปแห้งนะครับ
ครับ อันนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างมันส่งลูกดีเหมาะสำหรับกับไปพัฒนานะครับ
ครับผม
ครับ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ